One, two, three. You want to go with my trip? Come, come, we go together. So we can see countryside. You will be smile and happy. Come, come, you go with me. Every day we happy. If you want, you can go. Go with บุหงาพาเพลิน อยากจะไปเที่ยวกันไหม มามาเราไปด้วยกัน เป็นความพอเพียงแบบบ้านๆสนุกสนานครื้นเครง มามามาเที่ยวกับฉัน แต่ละวันไม่มีเซ็ง เราคนกันเองบ้านนา ไปกับบุหงาพาเพลิน ไปจ้าไปเที่ยวด้วยกัน